ชาลส์ เอ ลินเบิร์ก เป็นนักบินชาวอเมริกัน ผู้ที่ทำการบินคนแรกแบบเที่ยวเดียวโดยไม่หยุดพักข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก จากนครนิวยอร์กไปจนถึงปารีส โดยใช้เครื่องบินใบพัดปีกชั้นเดียวที่ชื่อว่า Spirit of Saint Louis โดยได้ทำการบินในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาวอเมริกัน เมื่อลินเบิร์กอายุได้ ยี่สิบห้า ปีขณะที่ทำงานเป็นนักบินให้กับการไปรษณีย์อเมริกา เขาได้ตัดสินใจร่วมชิงรางวัลออทิกที่จะมีการมอบเงิน สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับใครก็ตามที่สามารถที่จะบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกโดยที่ไม่หยุดพัก โดยลินเบิร์กได้เริ่มบินจากสนามบินรูสเวลต์ในการ์เดนซิตี้ ลองไอแลนด์ รัฐนิวยอร์ก ไปสิ้นสุดการบินที่สนามเลอบูเกตในกรุงปารีสฝรั่งเศส ซึ่งรวมระยะทางกว่า ห้าพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยใช้เครื่องบินใบพัดแบบปีกชั้นเดียว ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้ส่งผลให้ลินเบิร์กนั้นมีชื่อเสียงไปทั่วโลกทันที และได้รับเหรียญเชิดชูสูงสุดของอเมริกาที่ชื่อว่า Medal of Honor อีกด้วย ในตอนปลายของทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ลินเบิร์กได้ใช้ชื่อเสียงของตนในการสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในอเมริกา อย่างไรก็ตามในเดือนมีนาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ลูกชายของลินเบิร์กในขณะที่เป็นทารกถูกลักพาตัวและฆาตกรรมในภายหลัง ซึ่งถือเป็นการอาชญากรรมแห่งศตวรรษ ส่งผลให้ลินเบิร์กและครอบครัวตัดสินใจอพยพไปอยู่ในยุโรป